ตรุษจีนปีนี้พี่จะยกตัวอย่างประเทศจีนให้คนไทยได้ดูว่าความสำเร็จของประเทศที่ยิ่งใหญ่เขาทำได้อย่างไรกัน จีนมาถึงวันนี้ได้ด้วยองค์ประกอบสำคัญอันดับแรกก็คือความรักในชนชาติและความเป็นชาตินิยมสุดๆเลยครับในอดีตคนจีนยากจนลำบากข้นแค้นนะครับคนไทยเชื้อสายจีนก็จะส่งเงินไปช่วยพี่น้องที่ยังอยู่ที่ประเทศจีนพวกเรารวมทั้งพี่เอด้วยเนี่ยนะครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับวันนี้พวกเราเป็นคนไทยรักประเทศไทยมากที่สุดในโลกอยู่แล้วเราก็ยังไหว้เจ้ายึดถือปฏิบัติตามบรรพบุรุษของจีนหรือแม้แต่พี่เอก็ยังมีชื่อจีนนะครับชื่ออะไรรู้ไหมครับหลี่ฟ้าเฉินเพราะงั้นแล้วคนจีนไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินใหญ่หรืออยู่ในประเทศใดในโลกก็ยังมีความผูกพันกับวัฒนธรรมและชนชาติของตนไม่ว่าเวลาจะผ่านมากี่ร้อยปีก็ตามนี่คือจุดสำคัญที่ทำให้ประเทศจีนวันนี้ก้าวมาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประเทศหนึ่งในโลกใบนี้ครับ สองประเทศจีนทุ่มเทกับการศึกษาของลูกหลานสุดๆสังเกตไหมครับเพื่อนเชื้อสายจีนห้องเราเรียนเก่งจริงๆเขาไม่ได้มีมันสมองใหญ่กว่าคนไทยหรอกครับแต่เขาขยันสุดๆคุณพ่อคุณแม่สอนลูกอย่างเดียวนะครับบอกว่าพ่อกับแม่อากงอาม่าไม่ได้มีสมบัติมากมายอะไรที่จริงหลายคนสมบัติก็เยอะนะครับแต่ว่ายังใส่ใจกับเรื่องการศึกษาของลูกสุดๆและวันนี้รัฐบาลจีนยังทุ่มเทมากกว่าเดิมนะครับไม่ใช่สอนเฉพาะความรู้ทางด้านวิชาการเท่านั้นยังใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจให้เด็กจีนนั้นเป็นนักแข่งขันมีความมุ่งมั่นและฝันไปให้ไกลที่สุดถึงขนาดที่ให้นักบินอวกาศมาสอนเด็กอนุบาลเด็กประถมแล้วนะครับโดยที่สอนว่าลูกหลานคนจีนทุกคนจะต้องไปเหยียบดาวอังคารก่อนพวกอเมริกันให้ได้และแบบนี้จะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรล่ะครับ สาม วันนี้ประเทศจีนมุ่งมั่นพัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุดๆจีนรู้นะครับว่าในอนาคตคนจะไม่แข่งกันด้วยกำลังเท่านั้นแต่จะแข่งกันด้วยมันสมองในการพัฒนาเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรมของชาติตัวเองเมื่อก่อนประเทศจีนจะต้องซื้อเทคโนโลยีวันนี้โทรศัพท์มือถือก็ทำได้เองหัวเว่ยขายดีจะตายนะครับโซเชียลมีเดียก็มี WeChat ของตัวเองระบบฟินเทคเดี๋ยวนี้ Ant Group อาลีบาบายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรือแม้แต่รถไฟความเร็วสูงที่ญี่ปุ่นเคยเป็นแชมเปี้ยนวันนี้จีนก็ break record สร้างรถไฟความเร็วสูงที่เร็วที่สุดในโลกเร็วกว่าหกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงสำเร็จแล้ววันนี้ประเทศจีนสุดยอดทางด้านเทคโนโลยีจริงๆรวมทั้งเทคโนโลยีทางการแพทย์และวัคซีนสู้โควิดจีนก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และสี่ประเทศจีนถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์คนรู้สึกว่าเป็นเผด็จการก็จริงนะครับแต่การเผด็จการของจีนนั้นพยายามให้ทุกคนรู้สึกว่ากฎหมายนั้นใช้เท่าเทียมกันครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับคนรู้สึกว่าเขาได้รับความเป็นธรรมคนทำความผิดได้รับการลงโทษไม่ว่าจะอยู่ในระดับใดก็ตามเป็นการจัดระเบียบสังคมที่ดีที่สุดวันนี้ประเทศจีนสั่งสอนตั้งแต่ ลูกหลานเด็กเล็ก ๆ นะครับว่าทุกคนต้องเป็นพลเมืองดี ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ตรงนี้แหละครับถือเป็นหัวใจหนึ่งของความสำเร็จของประเทศจีน และชนชาติจีนในปัจจุบันและในอนาคตครับ พี่อยากจะให้เรียนรู้สิ่งดีๆนะครับ เพราะในโลกใบนี้เราเลือกที่จะหยิบมาได้ เรียนรู้ประเทศจีน ความสำเร็จของประเทศและชนชาติจีน ลองมาปรับใช้กับชนชาติไทยและประเทศไทยของเราตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับรวยๆเฮงๆ ปลอดภัยทั้งปีใหม่ไทยปีใหม่จีนตลอดไปเลยนะครับโชคดีนะครับ